สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวนิธาวันทองดีนะคะ หรือว่าหมอทำขวัญไผ่หลิวสู้ลมค่ะ ตอนนี้ก็เป็นนักศึกษาอยู่นะคะ ชั้นปีที่ 3 คณะอักษรศาสตร์ มหาวิทยาลัยศิลปากรค่ะ ปกตินะคะ หนูก็จะทำงานเสริมเนี่ยช่วยคุณพ่อคุณแม่ด้วยเป็นค่าใช้จ่ายของตัวเองนะคะ ก็คือทำงานเสริมที่ว่าเนี่ยก็จะมี ทำขวัญนาคนะคะ แล้วก็รับงานร้องเพลงตามงานเลี้ยงอะค่ะแล้วก็มีร้องเพลงตามงานศพด้วยก็คือรับทุกอย่างเลยที่ใช้เสียงนะคะ แล้วก็พอ โควิดมาเนี่ยปกติแล้วหนูจะเก็บเงินจ่ายค่าเทอมเอง แล้วก็รับผิดชอบตัวเองทุกๆอย่างเลยค่ะ ไม่อยากลำบากพ่อแม่ แล้วก็แบ่งเงินให้พ่อแม่ใช้ด้วย แต่ว่าพอมาโควิดอย่างเงี้ยค่ะ พวกรายได้ก็จะลดลง แต่ว่ารายจ่ายมันก็จะเท่าเดิมอะค่ะ หมอทำขวัญนาคนะคะ ที่สำคัญจะกระทบมากเลยอะค่ะ ก็คือ เราอะมันไม่ใช่การร้องเพลงไลฟ์สดที่จะสามารถหารายได้ได้อะค่ะทำขวัญนาคอะพี่เคยเห็นใครทำขวัญนาคไลฟ์สดขอ <laughs> อะไรอย่างนี้ไหม <laughs> ทำขวัญนาคมันไม่สามารถที่จะไลฟ์สดแล้วก็แบบว่ามีรางวัลอะไรอย่างเงี้ยได้ร้องเพลงงานศพอย่างเงี้ยค่ะ มันก็ยังพอมีบ้างแต่ว่านะคะ งานศพอะปี่พาทย์มันก็ค่อนข้างจะมีราคาที่สูงนิดนึง แล้วเศรษฐกิจตอนนี้พี่มันไม่ได้เอื้อให้ใครที่จะมาใช้เงินฟุ่มเฟือยตลอดเวลาค่ะเราก็จะไม่ได้งานเยอะหรือไม่มีงานเลยประมาณนั้นค่ะ ก็มี ขายของออนไลน์บ้างค่ะ แต่ว่าจะขายในพวกแพลตฟอร์มต่างๆที่เขามีให้ขายนะคะ แล้วก็แต่ว่าเราก็ขายสู้เจ้าใหญ่ไม่ได้พี่ เราจับไมค์มาทั้งชีวิตอะเราไม่เคยขายของมาก่อนเลยอะ ในส่วนของภาคการศึกษานะคะ ผลกระทบอย่างแรกเลยก็คือหนูเรียนเกี่ยวกับดนตรีไทยนะคะ แล้วก็เรียนเกี่ยวกับทางด้านภาษาด้วย เพลงไทยเดิมอะค่ะ เวลาเรียนมันไม่ได้เรียนแค่การร้องอย่างเดียว จะเรียนภาคทฤษฎีหลายๆอย่างนะคะ เพราะว่า พอเกิดปัญหาโควิดอย่างเงี้ยค่ะ เราไม่สามารถเรียนให้เข้าใจอย่างแท้จริงได้อะค่ะ เพราะว่ารุ่นพี่ก็ช่วยเราไม่ได้ ถ้าเราเรียนที่มหาลัยใช่ไหมคะ รุ่นพี่เขาจะมาช่วยกันสอนน้องรุมทำงานอะไรด้วยกันนะคะ ทำให้การเรียนมันก็แย่ลงเกรดก็แย่ลงทั้งๆที่มันควรจะได้มากกว่านี้ค่ะ